Join me if you're ready for a hell of a fight.
อ่าสวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า Ghost Rider นะครับผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นวิ่งเลนบนเอาตัวรอดนะครับ เพื่อเราจะได้ถึกๆนะฮะไปได้ในป้อมฮีโร่ Ghost Rider นะครับ ก็เป็นแท้งนะครับกึ่งกึ่ง แก๊งนะฮะ
Surrounded by sinners. Good. They're about to learn what penance means.
skill ขี่มอไซค์นี่ก็โอ้โหวิ่งเลนอย่างดีเลยครับ เอาไว้ gank อย่างดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู reaction ของ Ghost Rider นะครับ อือหือฟาดโซ่ครับผมโซ่ไฟ อ้าวฮักจะบวกเหรอ <laughs> แวะมาทักทายครับผม อือหือธานอสแอบอยู่ในป่า โอ้โห เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพวก เดี๋ยว ขอเก็บเวลก่อนนะครับผม เรามาอธิบาย skill ก่อนนะครับ skill หนึ่งนะครับผมสร้างความเสียหายนะครับ เวลาเราฟาดโซ่ไปแนวตรงนะฮะ แบบนี้นะครับผม ส่วน skill สองเนี่ยก็ชื่อว่านัยน์ตาอาบัตินะครับ skill นี้เวลาเราใช้กับศัตรูนะฮะ มันจะทำ damage นิดนึงนะครับผม แล้วก็ลด speed ของฝ่ายตรงข้ามลงนะครับ แล้วเราก็จะได้โล่ด้วยนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราก็เก็บเวลฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆนะครับ ธานอสหายไปนะ เลนกลางน่าจะระวังตัวไว้นะครับผม ส่วน skill ulti นะครับ ก็ได้ตอนเลเวลสี่นะฮะ เป็น skill ขี่มอไซค์นะครับ เรียกมอไซค์มา พอเรียกมอไซค์ขึ้นมาขี่แล้วนะครับ skill หนึ่งและ skill สองก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม กลายเป็น skill หนึ่งก็ขี่มอไซค์ไปแล้วก็หมุนสะบัดนะครับทำให้ศัตรูตีลอยขึ้นนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็จะกลายเป็นยกล้อแว้นนะครับผม เพิ่ม Move Speed นะครับทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น สามสิบ หน่วยนะครับผม เอาละครับ ทีมฝ่ายตรงข้าม Winter Soldier ก็ First Kill ไปได้นะครับผม ส่วนเลนบนนะครับ เจอกับธานอสนะฮะ จะสังเกตได้ว่าผมจะ skill สองไว้ก่อนนะ เวลาธานอสจะเข้าหาเราเอาแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไป gank เลนกลางเลยนะเห็นเลนกลางบวกกันครับ แว้นมาแล้ว อือหือฮักล้อปัดไปหนึ่งทีครับผม <laughs> แล้วเราก็กลับมาตรงกลางนะครับ อือหือ วิ่งเร็วนะครับ เวลาเราขี่มอไซค์เนี่ย เอาละครับ น้ำมันหมด <laughs> ธานอสก็ตีป้อมเราชิลเลยนะครับผม อ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ เวลาเราขี่มอไซค์เนี่ย มันจะถึกขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะเพิ่มกันกาย ป้องกันกายนะครับ เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ghost Rider นะครับ เวลาโดนกด skill แรงๆอย่างนี้นะฮะ พยายามใช้ skill สองก่อนนะครับ ใช้ skill สองแล้วมันจะได้โล่นะครับ ทำให้มันดูดซับ damage ทำให้เราไม่เสียเลือดมากนะครับผม แล้ว skill ติดตัวของ Ghost Rider เนี่ย เวลาเราฆ่า creep หรือว่าฆ่าฮีโร่ก็ตามนะครับ มันจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ ก็เป็นแท้งที่ดีนะครับผม อื้อหือ เนี่ยครับ skill สองใส่ไปก่อนฮะ แล้วก็บวกกับธานอสไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้สกอร์ก็สองต่อหนึ่งนะครับ ทีมเราค่านำ อื้อหือ โดนในตาอาบัตเข้าไปครับธานอส <laughs> นี้เลนกลางเราก็บวกกันอีกแล้วนะครับผม ได้เวลาครับ อือหือ ธานอสหาย อ๋อ ยังไม่หาย มาธานอสเจ้าหรอโดนในตาอาบัตเข้าไปเพิ่มโล่ อือหือ นี่ขนาดมีโล่นะครับผม มาเดี๋ยวแว้นเตะธานอสสักทีนึง <laughs> แล้วเวลาเราขี่มอไซค์นะครับ มันจะมีเปลวไฟตามล้อนะครับผม ก็สร้าง damage burn ไปเรื่อยๆนะครับ ดีเหมือนกันนะครับ Ghost Rider เวลาแว้นเนี่ยนะ อืม เจ้าเหรอธานอส โอ้โห ตีแทบไม่เข้า <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราได้ Stormbreaker ไปแล้วนะครับผม ก็ทำให้ skill แรงขึ้นระดับหนึ่งนะฮะ อื้อหือ จะกระทืบแล้ว Space Warp เหรอ เราหลบพ้นรัศมีครับ <laughs> เราก็ไม่พยายามไปใกล้ธานอสนะครับ เวลาเขากระทืบนะฮะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโดน skill warp เขานะฮะ ตอนนี้เราก็ฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่า Ghost Rider เป็นฮีโร่ตีใกล้นะครับ แต่ว่าตีใกล้เนี่ยมันรัศมีโซ่มันไกลอยู่นะ เอาละครับ ตอนนี้เลนกลางมีประเด็นครับผม อือหือ เราก็ตี creep ไปก่อนครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วยแป๊บนึง อือหือ ธานอสมาโดนในตาบัตรเพิ่มโล่ก่อน <laughs> นี่ขนาดมีโล่นะครับ เจ็บเหมือนกันนะครับผม ธานอส skill แรงนะฮะ เดี๋ยวเราขอเลือดก่อนนะครับผม เลนกลางบวกกันยาวๆตอนนี้ ส่วนเลนบนเราก็หยอกๆกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวแว้นมอไซค์ไปก่อน ไปแล้วครับ ธานอส เราไม่อยู่กับนายหรอก <laughs> เลนกลางเราก็เก็บไปได้สองตัวนะครับผม ตอนนี้ธานอสเขาก็มาเลนกลางนะครับ อื้อหือ ตอนนี้ แว้นมอไซค์ไปเรื่อยๆครับ ธานอสเจ้าจะไปไหน อือหือ โอ้โห หลบไปได้ มอไซค์ไม่โดน เราก็เล่นดีนะครับผมทุกตำแหน่งเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาป้อมกลางกันดีกว่านะครับผม อื้อหือ ธานอสบวกเรียบร้อยครับตอนนี้ โอ้โห โดนลุมสกรรมเรียบร้อยครับ คิดยังไงธานอสเดินเข้ามาแบบนี้นะฮะ <laughs> หนึ่งต่อห้านะครับผม แบบนี้ไม่สวยนะครับ ธานอสวิ่งเข้ามา โอ้โห เดี๋ยว โคทำไมไปทำอย่างนั้น <laughs> โคกะไปเอาสตอมนะครับ ในป้อมโดนฮักกระโดดมาจับทุ่มเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาตายไปที่เรียบร้อยฮะ นี้เลนล่างนะครับ เบดกับวินเทอร์โซเยอร์เขาก็หลอยป้อมเราแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะแว้นไปเก็บเขานะฮะ มาพวกตอนนี้แว้นมอไซค์ไปแล้ว เจ้าจะไปไหน โอ้โห หมุนล้อใส่เบดไปหนึ่งทีครับ อือหือ เบดเรียบร้อยครับผม เพื่อนเรามาเติมทันนะฮะ ส่วน Winter Soldier ก็เตะ Scarlet Witch เราหน้าสั่นไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็เก็บ Winter Soldier ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เลือดไม่มีนะครับ ขอกลับบ้านมาเอาเลือดก่อนนะฮะ
My sword will cleave your soul.
ตอนนี้รู้สึกว่าเซอร์เทอร์มีประเด็นกันอีกแล้วนะครับผม เพื่อนเรากับธานอสนะครับ เดี๋ยว ulti ไม่มีนะครับผม ตอนนี้เรากำลังวิ่งไปฮะ เพื่อนใจเย็นๆ
Time to chain whip the sin out of you.
เอาละครับ ทีมเราก็เก็บไปได้สองตัวนะครับผม ตอนนี้เลนกลางก็มี Winter Soldier กับเบสนะครับ ที่เผชิญหน้ากับเราอยู่นะฮะ เราก็ตี creep ไปเรื่อยๆครับผม เอาละครับ ในป่าเขามีประเด็นกันอีกแล้ว ตอนนี้เราแว้นมอไซค์มานะครับผม อือหือ ล้อสะบัดไปหนึ่งทีครับเบส ตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังบวกกันเต็มที่นะครับ อื้อหือ ธานอสเลือดน้อยเหลือเกิน อื้อหือ สะบัดล้อไปหนึ่งที ไม่ตายนะครับ เสียดาย ตอนนี้เราก็แว้นไปแว้นมาอยู่นะครับ อื้อหือ อ้าว เวรกรรมน้ำมันหมด โอ้โห โดนลุม <laughs> เรียบร้อยเพื่อนฮัลโหล หนีเราไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห แล้วครับ ตอนนี้มูสตาร์ก็โดนวิเทอร์โซเยอร์กับสตอมลุมอยู่นะครับ อื้อหือ โคเข้ามา ulti สวยงามมากครับ ตอนนี้ ฮักก็เข้ามาจับทุ่ม โอ้โห มูสตาร์บอก เฮ้ย เดี๋ยว โดนลุม สกาเลตวิชช่วยด้วย อือหือ เรียบร้อย โดนหมัดไททันเข้าไปครับของธานอส เอาละครับ ตอนนี้เราก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม เพื่อนรอแป๊บ เดี๋ยว ulti เราไม่มี แว้นไปไม่ได้ ฮัลโหล ตอนนี้เลนกลางก็บวกกันอีกแล้วนะครับ มอไซค์มา อื้อหือ ชนเบสตายไปหนึ่งที สตอมโดนล้อปัดไปแล้ว ธานอสเจ้าจะหนีไปไหน อื้อหือ ล้อหมุนไปหนึ่งทีครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือ พงหญ้า แหม สเต็ปดีจังเลยครับตอนนี้ เอาละครับ ฮักกระโดดว่าวไปแล้ว <laughs> ธานอสโดนล้อหมุนเข้าไป มอไซค์ชนเรียบร้อย มาฮักเจ้าจะไปไหน อื้อหือ โดนจับเหวี่ยงซ้ายขวาครับผม ตอนนี้ อ้าว โคมาช่วยเรียบร้อยครับ จะหนีไปไหนฮะฮัก โอ้โห โดนโคนตีเพิ่มเลือดให้ เดี๋ยวเพื่อน เลือดเรายังเต็มหลอดอยู่เลย <laughs> ฮักก็โดนโซ่ฟาดหน้าสั่นไปหนึ่งทีแล้วครับผม เรียบร้อยไปคุยกับรากมะม่วงนะฮะ แหม วอลเมื่อกี้ครับ บวกกันมันมากเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็เห็น Winter Soldier อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอา Winter Soldier นะ อยู่ไหนเอ่ย Winter Soldier ฮัลโหล เอาละครับ เจอตัวแล้วโซ่ฟาดไปหนึ่งทีในตาบัดอีกหนึ่งทีครับผม อื้อหือ โดนเตะหน้าสั่นไป หมาเจ้าจะหนีไปไหนมอไซค์มา เรียบร้อยโดนล้อปั่นไป อื้อหือ โดนไฟคอกครับผม กลายเป็นศพไปที่เรียบร้อยครับ Winter Soldier เนี่ยครับ skill ของ Ghost Rider นะครับ เวลาเราชนมันจะติดรอยนะครับ แล้วถ้าเราขับผ่านเนี่ยมันจะฟาดโซ่ใส่นะฮะ ก็ถือว่าถ้ามีของนี่ก็คือแรงอยู่นะครับผม แล้วบวก skill ไฟ burn ของเวลาเราขี่มอไซค์ด้วยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็กลับสู่สถานการณ์ปกตินะครับ หลังจากบวกกันมาหลาย war นะฮะ อ้าว ฮักแอบอยู่ตรงเซอร์เทอร์เหรอ โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่เนียนเลยนะครับผม อื้อหือ ล้อปั่นใส่ตายเป็นที่เรียบร้อยครับ Scarlet Witch เก็บไป แล้วเราก็มาเอาเซอร์เทอร์เลยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะ ขี่วนไปวนมาเรื่อยๆครับ เวียนหัว <laughs> มอไซค์นี่ก็ขี่มันดีเหมือนกันนะครับ อื้อหือ โค จะรักเราไปไหนเนี่ย เพิ่มเลือดให้อีกแล้ว เอาละครับ Storm กับ Winter Soldier มา เราไม่กลัวนายหรอก โอ้โห แต่ตอนนี้เยอะ โอ้โห โคถอยก่อน เพื่อน อือหือ เราขอโทษ เราช่วยอะไรนายไม่ได้ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เบสก็มาไล่ล่าแล้วนะครับ อื้อหือ ฟันสองสามทีครับผม อื้อหือ Storm ก็มาอีกหนึ่ง เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อนนะครับ อาเบสจะบวกกับเราเหรอ ได้ อื้อหือ ในตาบัตรไม่โดนครับผม โอ้โห แองเจิลเก็บไปแล้ว เบสตายเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เลนกลางบวกกันอย่างมันครับ เดี๋ยวมอไซค์มา ธานอสโดนล้อปัดไปแล้วอีกหนึ่งทีครับผม ตายเป็นที่เรียบร้อยครับ อื้อหือ โอ้ย ป้อมป้อมป้อม เดี๋ยวขอแว้นมาเคลียร์ creep เลนล่างก่อนครับ อื้อหือ creep หาย Ghost Rider นี่ก็มันดีเหมือนกันนะครับ เวลาแว้นมอไซค์ฮะ ตอนนี้เราก็เคลียร์ creep เคลียร์ป้อมล่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาป้อมล่างนะครับ ป้อมกลางรู้สึกว่าเพื่อนเราน่าจะเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ creep รถเราเยอะนะครับ ป้อมล่างก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผม โอ้โห เบสมาอีกแล้ว Winter Soldier ก็มา เดี๋ยว ใจเย็น อื้อหือ ของเราสู้เบสไม่ได้ครับ เวลาเบส ulti แรงมากเลยนะ อื้อหือ ฟาดโซ่เข้าไปหนึ่งที โอ้โห Storm ช็อตเรียบร้อยครับ ไปคุยกับล่างมะม่วง ตอนนี้ Scarlet Witch จะรอดไหมเอ่ย เบสกำลังไล่ฟันชุบชับชุบชับ Scarlet Witch โอ้โห แอบในโพรงป่านะครับ stun เบสไปแล้ว skill หนึ่งไปอีกหนึ่งที โอ้โห step ดีนะครับผม เอาละครับ เพื่อนเรามา Moonstar จิ้วจิ้วเข้าไปเรียบร้อย เบสกลายเป็นศพ <laughs> เพื่อนเรานี่มาซ้อนกันไวดีนะครับผม ผมนี่ชอบทีมนี้มากเลยนะ
Hold on, I'll support you.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น โอ้โห รู้สึกว่าป้อมจะแตกสามทางนะครับ กำลังจะจบเกมนะ เดี๋ยวเราขอแว้นมอไซค์ก่อนแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ อื้อหือ ดูยกล้อ ไปแล้วครับ เพื่อนเรามาช่วยแล้ว อื้อหือ ล้อหมุนเข้าไป ธานอส เราก็ลาธานอสเพื่อนไปนะครับผม <laughs> ตอนนี้เบสก็กระโดดเข้ามาฟันนะครับ อื้อหือ ล้อหมุนไปอีกหนึ่งที อ้าว ป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่า เอ็ม วี พี ก็เป็น Moonstar นะครับผม ค่า สิบสาม ตาย สอง นะครับ Assist อีก หก นะครับผม แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ